สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงาน Overhaul เครื่องยนต์นะครับ คันนี้เชฟ โรเลต ปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะ คันนี้ ห้า เกียร์นะ มีปัญหาคือเครื่องยนต์หลวมนะครับ เครื่องหลวม แล้วก็ควันออกก้านไม้วัดอย่างรุนแรงนะฮะ แล้วไอระบายออกเยอะมากนะครับ เขาไปแก้ไข มาแล้ว สองสาม ที่ทำยังไงก็ไม่จบนะครับ เราบอก มาที่อูนะ เราชักไม้วัดออกมาดูเราบอกว่า โอ้โห ถ้าอย่างนี้ยกเครื่องลงเลยทำยังไงก็ไม่จบหรอกครับนะไปดูสาเหตุกันนะครับ บอกว่าทำยังไงก็ไม่จบหรอกนะ ต้องยกเครื่องลงมานะครับ เปิด รื้อออกมาเป็นชิ้นๆเลยนะ ถอดออกมา สาเหตุเลย นะครับกำลังอัดรั่วลงแท้งอ่าง นะคันนี้เห็นแหวนไหมครับ หักนะครับ แหวนหักบ่าลูกสูบเสียนะครับ บ่าลูกสูบเสียเพราะว่าแหวนมันไปกิน ลูกสูบเสียหนึ่งลูกนะครับ คันนี้ ต้อง เปลี่ยนลูกสูบหนึ่งลูกนะฮะ ก็การ overhaul เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ มีหนึ่งเลยต้องทำนะครับ พวกข้อเหวี่ยงนะข้อเหวี่ยงแล้วก็เสื้อสูบนะครับ ชุดนี้ จะนำไปทำความสะอาดนะคือการ ให้โรงกลึงเขาปัดเงาให้นะครับ อ่าเผื่อมันเป็นเส้นเป็นรอยนะครับ เราไม่รู้หรอกนะพวกนี้ มองด้วยตาเปล่า อาจจะดูสวยงามนะแต่ ให้โรงกลึงเขาปัดเงาให้ใหม่เลยนะครับ ปลอกสูบนะครับ ปัดเงานะลูกสูบ เบิกแท้นะครับโทรไปถามที่ บริษัทนำเข้าอะไรของไอ เชฟนะฮะเป็นบริษัทหน้า เอ ซี Dogo นะฮะ เอ ซี Dogo เป็นผู้จำหน่ายอะไหล่ของเชฟโรเลตแต่เพียงผู้เดียวนะครับ สอบถามบอกว่าลูกสูบเบิกลูกลูกใหม่ได้ไหมหนึ่งลูกได้นะครับชุดนี้ก็จะมา ทั้งชุดอย่างนี้นะครับเป็นแหวนพร้อมลูกสูบนะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ เขาจะมาแหวนพร้อมลูกสูบหนึ่งลูกนะครับ แต่มันใช้ไม่ได้ <laughs> ก็คือต้องเบิกแหวนใหม่อีกสามชุดนะครับ ลูกสูบใหม่เปลี่ยนใหม่หนึ่งลูกนะฮะอีกสามลูกใช้ได้อยู่นะครับ ก็ประหยัดตังไปนะฮะ ถ้าเป็นบางเจ้าเขาก็มาทั้งชุดเลยนะครับ ค่อนข้างจะหนักนะไม่งั้นเราต้องไปหาเชียงกง ใส่ใส่ก็หายากนะเครื่องตัวนี้ หายากอยู่ ก็ จัดใหม่ดีกว่านะครับใช้ standard ไซส์เดิมนะครับ ไซส์ดาดไซส์เดิมเลยนะครับ ก็ แหวนหนึ่งชุดนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ชุดแหวนมีมาไหม ขอดูหน่อย นะแหวนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแหวนก็เบิกแท้นะครับ คือการที่แหวนหักเนี่ยก็เกี่ยวกับนะน้ำมันเครื่องที่เราใช้นั่นแหละนะขอ ให้เกรดดีๆหน่อยบนๆหน่อยนะครับอย่าใช้ อย่าอาศัยถ่ายบ่อยนะ การถ่ายบ่อยในน้ำมันเครื่องนะเกรดมันไม่ได้คุณภาพผมบอกไว้เลยนะครับ ใช้หมื่นโลเจอกันทีนึงดีกว่านะอย่าเปลี่ยนแบบห้าพันโลถ่ายทีนึงมันไม่ใช่นะ อันนั้นมันเป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่านะครับรอบมันช้ามันไม่จัดเหมือนเรื่องเครื่องยนต์คอมเร็วสมัยใหม่นะครับพวกเนี้ย รอบจัดรอบสูงน้ำมันเครื่องต้องได้คุณภาพจริงๆนะครับ อ่า ของคันนี้คือน่าจะเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องไม่ได้คุณภาพและทำให้เครื่องยนต์เป็นปัญหานะครับถ้าใช้น้ำมันเครื่องเกรดดีๆเครื่องยนต์ไม่พังแน่นอนนะครับ ก็อะไร เราจะเปลี่ยนใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับสำหรับการ overhaul ในเครื่องยนต์นะครับพวก กันรุนนะครับชาร์ปอกชาร์ปก้านนะครับ เปลี่ยนใหม่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ฝาสูบ การ overhaul เครื่องยนต์ทุกครั้งนั้น หนึ่งเลยซีลนะครับ เช็ควาล์วทุกตัวนะฮะ ทำใหม่ซีลวาล์วเปลี่ยนใหม่นะครับ อัดน้ำทุกครั้งนะ อ่ะประมาณนี้นะคันนี้ แล้วก็อีก ที่เสียหนักๆของคันนี้คืออะไรรู้ไหมไปดู มาดูอีกจุดหนึ่งถ้าปล่อยไว้เครื่องอาจจะพังมากกว่านี้นะครับคือชุด ท่อยางน้ำรอบเครื่องยนต์นะครับชุดนี้ อุ้ยถ้าเปลี่ยนใหม่นี่ ถ้าทางจะหลายตังค์นะเอาเอาจุดหลักๆเลยเนี่ยอย่างตัวนี้มันมันแตกมันหักเห็นไหมครับ เกิดรอย รอยร้าวนะดึงออกมาหักเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ อ่าแล้วก็เสื้อวาล์วน้ำตัวนี้เปลี่ยนนะครับท่อน้ำ บางตัว จริงๆแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ครับ แต่ว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันจะบาน หลายตังค์เลยนะ เดี๋ยวคุยกับ เอฟ ซี อีกทีนึงจะเอาแบบไหนนะครับ สำหรับท่อน้ำรอบเครื่องยนต์นะครับ หลายจุดอยู่ ปั๊มน้ำ ก่อนหมดแล้วนะฮะอันนี้ แนะนำ เปลี่ยนใหม่ ปั๊มน้ำ ตัวหนึ่งก็สามสี่พันนะของเชฟ ไม่ถูกนะครับ เห็นไหม เริ่มหายไปแล้วเริ่มแบ่งแล้วนะครับ ก็ เปลี่ยน ปั๊มน้ำ อีกหนึ่งตัวนะครับ จุดอ่อนของคันนี้นะฮะแยกไปที่เลย นี่ฮะ ท่อน้ำออยอันนี้มาเป็นชุดนะครับ มาเป็นชุดโอลิงเขาเดี๋ยวเราลื้อเปลี่ยนนะครับท่อตัวนี้มาทั้งอันนะทั้งชิ้น แล้วก็โอลิง อ่าโอลิงน้ำตรงนี้นะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วท่อน้ำชุดนี้เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นะครับ นะท่อลงท่อร่วมไอดงไอดีก็ล้างใหม่ทำความสะอาดใหม่หมด มาต่อนะหลังจาก นำ อะไรชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นปัญหาส่งลงกลึงนะครับก็ฝาสูบนะครับจัดการใหม่เลยนะฮะเห็นไหมฮะ กิ๊บๆ เก็บความเรียบร้อยนิดนึงนะฝาหน้าแล้วก็ไอ้ ตรงหน้าฝาสูบ ทำใหม่นะฮะวาล์ว ดูให้ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ลูกสูบนะพร้อมประกอบนะ ลูกสูบเดิมสามลูกลูกสูบใหม่หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็อะไรทุกชิ้นแท้นะครับผม อะไรนี่ก็ มีสองสามหมื่นแล้วนะครับ นี่พูดออกให้เห็นชัดเจนเลยนะฮะนี่ของใหม่นะเห็นวางตรงนี้ใหม่นะครับ สำคัญที่สุดคือ เสื้อสูบนะ ตอนแรกเราจะเอาไปปัดเงานะครับสรุปว่า ลงกลึงเช็คมาเป็นคลื่น ปอกสูบเป็นคลื่นนะครับ สรุปต้องตีใหม่นะปอกสูบนะ ชัดเจนนะครับผมตีปอกสูบใหม่นะครับ ส่วนข้อเหวี่ยงปัดเงา อ่ารู้เรื่องนะสำหรับเชฟ โคโลราโด แซด เจ็ดสิบเอ็ด คันนี้นะฮะแหวนลูกสูบเปลี่ยนใหม่ ทั้งสี่ชุดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบประกอบนะครับ อาจดูไม่เลิศหรูนะ แต่ว่าชิ้นส่วนอะไรนั้นแท้ทุกชิ้นทุกจุดนะครับคันนี้มี ท่อน้ำรอบเครื่องยนต์ด้วยต้องเก็บความเรียบร้อยนะเพราะว่ามัน ช้ำด้วยนะ หนึ่งอันตรายต่อการที่เราฟิตเครื่องยนต์ใหม่ไปแล้ว อาจจะมีปัญหาเรื่องความร้อนกลับมานะ โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นะ ทีมงาน วางฝาสูบลงไปแล้วนะครับ ก็ คันนี้ ปั๊มน้ำนั้นเปลี่ยนใหม่นะ เพราะว่า เสื้อปั๊มน้ำนะผุ นะปั๊มน้ำจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ วาล์วนี่ใหม่ทุกตัวนะ ทำใหม่ทุกอันนะครับ นี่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 อะไรตัวนี้ เสื้อวาล์วน้ำนะครับเปลี่ยนใหม่นะฮะ ข้อบางตัว ข้อบางตัว ที่ห้างเขาไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราจะหาดูอะไรที่มันดัดแปลงได้ลงให้นะครับ เพราะว่าอันตรายเหมือนกันนะข้อบางตัวศูนย์บอกว่าไม่ได้ผลิตออกมาแล้วนะสำหรับ เชฟรุ่นนี้นะครับ อันนี้ทีมงานเราตั้ง mark เสร็จเรียบร้อยก็ทำการเช็ค mark นะครับ เช็ค mark ก่อน ถ้าหมุนแล้วไม่ติดอะไรก็จบนะครับ ที่เหลือเป็นการรอลุ้นเอานะสตาร์ทขึ้นมาเสียงจะดังอะไรไหมนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ หมุนได้ปกตินะครับ หมุนได้แต่จะติดไม่ติดไม่รู้ รอลุ้นเอา ประมาณนั้นนะครับ อ่ะไปต่อ โคโรโด z เจ็ดหนึ่ง นะคันนี้ ทีมงานยกเครื่องลงไปแล้วนะครับก็เหลือการประกอบ รอบเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวจะได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับ คันนี้แหวนหักนะฮะโอ้โห สาหัสสากรรจ์นะระบบน้ำ จัดเกือบทั้งระบบนะครับ ระบบน้ำจัดเกือบทั้งระบบเลยนะครับสำหรับเชฟคันนี้นะ วันนี้นะน่าจะได้ยินเสียงกันแล้วนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยนะฮะ อ่ะมาดูเชฟโคโรโดคันนี้นะฮะกับ การ overhaul เครื่องยนต์ใหม่นะครับตอนนี้ทีมงานประกอบ เสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ น้ำมูกน้ำมันเติมหมดแล้วนะน้ำยาหม้อน้ำเติมหมดแล้วเช็คแล้วนะครับ ที่เหลือคือ สตาร์ทเครื่องยนต์ ทดสอบ เหยียบคลัตช์ไหม ไม่เคยสตาร์ทมั่งคนเนี้ย เหยียบคลัตช์หรือเปล่า อ๋อ เฮ้ย ชิ่งเลย ของเดิมเขาครับคันนี้สตาร์ท ขึ้นมาเนี่ยทิ้งไว้ประมาณสัก สิบนาทีนะ ไอ้ ก้านไม้วัด ดันขึ้นมาแบบ พรั่งพรูนะ คือคันนี้ตรวจสอบเจอคือแหวนหักนั่นเองนะครับ ก็บอก เอฟ ซี เลยนะครับต้องยกเครื่องยนต์ลงมานะฮะทำการ overhaul เครื่องยนต์ใหม่ เสียงเครื่องยนต์เขาไม่เพราะนะ ไม่เพราะเลยนะครับ ตอนนี้สตาร์ทขึ้นมานิ่งกริบเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับผม สายพาน timing เอ้ยสายพานหน้าเครื่องนะฮะตอนนี้ ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่าลอก ลอกตามตรงไอ้ตรงไดชาร์จ ลูกปืนแตกนะครับเปลี่ยนใหม่เพิ่มเติมนะครับ คันนี้สตาร์ทไว้เดี๋ยวเราจะ run ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะประมาณหนึ่งวันหรือสองวันสตาร์ทไปก่อนนะครับ run ไปก่อน ดูนะความร้อนนะ ดูน้ำมันเครื่องนะเช็ครอยรั่วตามจุดต่างๆนะ ว่ามีรั่วหรือไม่นะหลังจากนั้นผมจะออกไปวิ่งทดสอบทดลองนะสำหรับ เชฟโคโรโด แซด เจ็ดหนึ่ง คันนี้นะครับ มาต่อกันเช้านี้นะฮะคันนี้หลังจากที่เรา run ทิ้งไว้นะก็จะออกไปทดสอบแล้วนะครับเอา สตาร์ทเครื่องยนต์ดู ชึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้ เดี๋ยวผมออกไปวิ่งทดสอบทดลองนะครับ ก่อน ที่จะส่งมอบรถคันนี้กับ เอฟ ซี ของเรานะครับ เพราะว่าต้องไปลองก่อนนะ แล้วก็มาเก็บความเรียบร้อยอีกทีนึง วิ่งไปจะมีเสียงอะไรดังไหมนะครับ ควันลงควันไหลไหม นะ เกียร์เกอเข้าไหมนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปวิ่งด้วยกันครับ แวบ เวลาวิ่งนะฮะอย่าเพิ่งซัดนะครับ เพราะว่าอะไรข้างในมันยังใหม่อยู่ run-in ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ เวลาใช้รถนะฮะสำหรับการ วิ่ง run นะฮะอย่าเพิ่งซัดแรงๆนะรอบเครื่องสัก อย่าเกิน สามพัน รอบนะเอาสัก สองพันห้าร้อย รอบกำลังดีนะไปเรื่อยๆนะเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับไม่อย่างนั้นนะมันจะมีเขาเรียกผลกระทบกลับมานะครับ run ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนอย่าเพิ่งไปเบิ้ลปืดป้าดปืดป้าดนะครับ อันนี้ชัดเจนนะฮะ เรื่องจริงนะ ถ้าคุณจะแข่งถ้าจะใช้แบบรถแข่งซัดเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาลื้อใหม่ <laughs> แต่ถ้าจะใช้งานได้ยาวนานนะแนะนำเลยนะครับหนึ่งดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ย run-in เนี่ยอย่าเกิน ห้าพัน กิโลนะก็ มาเปลี่ยนถ่ายทิ้งสักทีนึงนะ ถ่ายทิ้งแล้วก็รอบหน้าก็ขับได้ปกติเราเลยนะแต่แรกๆขอก่อนนะสักสองสามพันกิโลนะ ไปเรื่อยๆก่อนนะอย่าเพิ่งอัดนะครับ นะเชฟ คันนี้นะ หนักหนาเลยนะไปแก้มาสามอู่แล้ว ไม่จบควันทะลักเหมือนเดิมนะเขาบอกว่าเป็นที่วาล์วแก้วาล์วเท่าไหร่ มาถามตอนแรกเลย <laughs> เราบอก โอ้ยเอามาดูก่อนผมไม่รู้มันใช่ที่วาล์วจริงหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเป็นที่วาล์วนั่นแหละนะแต่ว่าบอกถ้าเอามาดูปุ๊บเราเห็นละ ดึงก้านไม้วัดออกแล้วบอกยกเครื่องเลย ไม่จบหรอกนะ เพราะว่ามันทะลักแรงเหลือเกินนะแรงดันมันรั่วออกลง ลงอ่างนะแล้วก็ ดันออกก้านไม้วัด เอ่อน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วคราวนี้ก็เจออย่างในภาพเลยคือแหวนหักนะลูกสูบเสียนะครับ ก็จัดการอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ ท่อน้ำยางน้ำต่างๆเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะเพราะว่า เสี่ยงนะครับที่จะ เขาเรียกอะไรมันจะมีการรั่วซึมแล้วก็งานมีสิทธิ์ย้อนนะครับ ก็โอลิงบางตัวหรือว่าบางท่อบางบางเส้นที่โรงงานไม่ผลิตก็ หามาใส่ให้ใหม่แล้วนะครับ พวก โอลงโอลิงพวกนี้นะฮะเพียบ อ่าใส่ได้เลยนะครับ ก็ รันทิ้งไว้นะประมาณสองวันนะครับ คันนี้น้ำไม่มีรั่วซึมนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ ออกมาวิ่งทดสอบทดลองแล้วรถวิ่งปูดปาดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะฮะกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับอย่าดูอย่างเดียวนะครับ กดติดตามนะ กดกระดิ่งนะบางท่าน บอกว่ากดแล้วทำไมมันไม่เด้งเลยนะครับ อ่าอย่าลืมกดกดลูกกระดิ่งเลยกดตึ้งนะให้มันเปลี่ยนสีนะครับ โอเคนะฮะวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ